สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายเข้ามุโตเมืองเด้อจ้าเด้อ มากลางฝนตก ตัวเมืองฝนตกเด้อจ้าเด้อนี่ ยายมาเที่ยว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกพี่น้อง
เซเว่นผู้ใดอยากเที่ยว
ให้ห้องแม่ ฝนตก
น้ำขายข้าวโพดเนาะ
ไปหาอีหลีมาแล้ว ยายก็เข้าตัวเมือง กับหลานชายน้อย นั่นล่ะ มาฉีดยาเนาะลูกชายเนาะ โอ้ หลานชายน้อย <laughs> มันแนบ เมืองแล้ว ฝนเดี๋ยวจะตกแลนๆ มาหม่องนี้บ่ตก
ไม่สบาย เที่ยงบ่ทันถึง 20 อยู่
ยายจะพาเบิ่งบรรยากาศตัวเมือง พี่น้อง
ทางเขาไปอยู่ รถนี่จะมาจอด
เนาะพี่น้อง แออัดเลย ตัวเมืองนี่
บ่แม่นหม่องนี้มั้ง มีแล้ว
หาหมอเด้อจ้าเด้อ มาฉีดยา มาฉีดวัคซีน เฮ้ย เฮ้ย น้องนา โอ้แน่ <laughs> เออ คอกาด จ้าเอ จือ มาเจ็บโตแล้ว หลานคอกาด มาแล้ว เจ็บบ่เฮ้ย เจ็บตัว เจ็บตัวเลย
คุณเก่งนะ
<laughs>
คุณเก่งนะ
เอ้ย เขาไปเจ็บตัวเหรอ มาแล้ว เจ็บมาแล้ว <laughs> บ่เจ็บเลยติเฮ้ย ฮะ เออ ดองดองดองเลย อี เออ ดองดองเลย ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มาหา มามิกซี่นะจ๊ะเนาะ เขาไปเที่ยวมิกซี่ ตัวเมือง <laughs> เขาไปจังสิเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวนี้ฮ้อนฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มานั่งเล่นในมิกซี่ มากับพี่อ้าย มากับพี่สาว กับหลานสาว กับหลานชาย เข้ามา อันนี้บิ๊กซีแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ ยายบ่มี อันนี้ตั้งกล้อง <laughs> เอา บัดนี้ยายสิขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้าเด้อ ขับรถเลยล่ะ ขับรถ เออ ไผ เอ้ย กินแล้ว เล่น เขาเล่น เขาเล่น เออ เห็นบ่น่ะพี่น้อง เออ เก่ง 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 <laughs> ตามมาพี่ แนมมาพี่ เก่ง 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 เออ เออ น่ะดิ เออ นี่ <laughs> โอ้ย ผู้ขับรถแล้วเว้ย เดี๋ยวมาฉีดยาแล้วก็พามาเที่ยวบิ๊กซีเนาะจ้าเนาะ พาหลาน <laughs> ลูกเขา หลานของยายบัตร <laughs> เอาพี่น้อง <laughs> เอ้ย เอ้ย
เอิ้นเที่ยว
อะไร น้องพี่
พี่สาวก็
ดูนมเปล่า
หาย หาย หิวนมบ่ เออ เซาเล่นละ ไป ไปกะสัตว์ไปเฮา ไปเฮือนเฮากะสัตว์เซาเล่นแล้วไป เออ เออ ไป จ๊ะเอ จ๊ะเอ เล่นของเล่นอิ่มแล้ว มากินนมเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ <laughs> จ๊ะเอ ยังเล่นบ่ทันออกอยู่ <laughs> เดี๋ยวบ่ทันเซาเล่นอยู่พี่น้อง เออ อี ก็สิออกไป ไปเลาะซื้อของกินก่อนบัดนี้ มาเที่ยวบิ๊กซีแล้ว เวลาว่างก็มาเนาะล่ะเนาะ เอิ้นปลาหยัง
นั่นเด้มัน
ปลาซาบะ
ปลาซาบะ
เออ ปลาซาบะ
เอาไปแกง
โอ้ย แกง ยายว่าสิมาหาบ่หอยแครงไปกินบ่มีเลยพี่น้อง
แกจะบินมาทำไม
โอ้ย กำลังพากันออกมา เดี๋ยวออกมาแล้วยายบัด โอ้ <laughs> ได้อีหยังออกมานะ <laughs> ไป เฮ้ย ซื้อไอติมนะเฮ้ย เออ ซื้อไอติมนะ
ง่วงนอนอ่ะ
เออ เพิ่นมา ได้เข้าห้องแอร์เพิ่น เออ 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 แล้วดูจ้า เออ ไอ้เจ้าหยังลูก เจ้าหยัง ได้เสร็จสรรพแล้วไอติมพี่น้อง หาไอติมอยู่ อ๋อ พี่น้อง ยายพาหลานมาหาหมอ มาฉีดยาแล้ว ยายก็มาเที่ยวบิ๊กซี ยายก็สิจบคลิป มาเที่ยวบิ๊กซีไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จุ๊บจุ๊บ ยายมาเที่ยวตัวเมืองจ้า <laughs> นี่ ยายก็สิกลับบ้านเด้อจ้า บัดนี้ ยายสิพาถ่ายบรรยากาศ ยายจบคลิปแล้ว ยายสิพาถ่ายบรรยากาศออกจากบิ๊กซี เดินไปหารถ มาแต่สุรินทร์แล้ว ยายก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะ นี่ ยายมาป่นอีหลีดเด้อจ้าเด้อ นี่ ยายหามา ยายบ่ได้เห็น ยายก็มากินข้าวกับตาทอง อ่ะ ตาทอง
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นหยังจะบ่ไปสุรินทร์ด้วยกัน ฮะ
คือข้ามไปพี่น้อง เมื่อยนั่งรถ ยายไปคนเดียว เลียฮอดมือกูแล้วพี่น้อง มันแสบ
ยายไปเปิดหูเปิดตา ยายกะ ตาทองเฮ็ดถ่ายายเด้อนี่เด้อ พี่น้อง ตาทองเฮ็ดถ่ายาย ตัวนี้ตาทองผัดหยัง อันนี้ตาทองขั่วหยังเท่านี่
ทอดไข่
ทอดไข่ปลาแดก
ใส่ปลาร้า
เออ ทอดไข่ใส่ปลาร้าเด้อจ้าเด้อนี่ ตัวนี้ก็
ขั่วอีหลีดพี่น้อง
ขั่วอีหลีดเด้อจ้า ตัวนี้ก็ปลาแดกผัก เออ
ตัวนี้ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
นี่ ตัวนี้ก็ป่นอีหลีดเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ ยายก็สินั่งกินข้าวแซ่บๆ ก่อนเด้อ บัดนี้มา มา แฟนคลับสู่ผู้สู่คนมากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ แต่ยายจบคลิปแล้วแหละ หากยายมารีวิวให้เบิ่ง ตอนมาแต่สุรินทร์เด้อจ้า ตัวเมืองเนาะจ้าเนาะ กินข้าวแซ่บๆ เลย เปิดหูเปิดตาไปจั่นว่า ไปกับหลานเนาะพี่น้องเนาะ หลานไปฉีดยา แซ่บๆ ได้นั่งกินในเตียงเลย
เตียงบ่อนนอน
มอง <laughs> เออ แซ่บบ่ตาทอง
แซ่บเยี่ยมเยี่ยมเลย เฮ็ดหยังกินยามใดก็แซ่บๆ ยามนั้น หามาถูกกิน
หามาก็มาตำกินเนาะเฒ่า อันนี้มาทำกินเนาะเฒ่าเนาะ
แซ่บขนาดเลยพี่น้อง
เออ ขั่วอีหลีด กินมือเนาะจ้าเนาะ
บ่กินมือสิกินหยังพี่น้อง
<laughs> โอ้ ปลาแดกตาทองของมัก ปลาแดกผัก
ของอีสานบ้านเฮา แซ่บอีหลี